اللهم أحينا بالإيمان، اللهم أمتنا بالإيمان، اللهم احشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. Ya Allah, hidupkan kami dengan iman. Ya Allah, matikan kami dalam iman. Ya Allah, bangkitkan kami dengan iman dan masukkan ke syurgamu dengan iman.
วันนี้ถือเป็นเกียรตินะครับที่โรงเรียนธรรมศึกษาเนี่ยได้รับเลือกจากคณะกรรมการกองทุนวากัฟเพื่อการศึกษาของกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ให้เป็นโรงเรียนนำร่องในการที่จะส่งเสริมการอ่านให้แก่เหล่านักเรียน เรามีกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานทางศาสนาที่เอ่อเป็นหน่วยงานทางการบริหารกิจการศาสนาสูงสุดของประเทศไทย แล้วก็กรรมการแต่ละท่านเนี่ยจะได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดจังหวัดละหนึ่งท่าน กรรมการจังหวัดได้รับการคัดเลือกจากอิหม่ามทั่วจังหวัด แล้วเมื่ออิหม่ามคัดเลือกกรรมการจังหวัดได้แล้ว กรรมการจังหวัดก็ไปคัดเลือกกรรมการกลางอีกหนึ่งคน เพื่อไปเป็นกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ห้าสิบสามคน มีท่านจุฬาราชมนตรีเป็นประธานโดยตำแหน่ง มีท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาละเร่เป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และก็มีกรรมการเนี่ยอีกห้าสิบสองคน ผมเป็นกรรมการกลางรับผิดชอบฝ่ายวิชาการนะครับ แล้วก็ฝ่ายวิชาการนี้เราก็มีการจัดตั้งกองทุนวากัฟขึ้น เพื่อให้กองทุนวากัฟนี้เนี่ยมีโอกาสได้ลงมาทำงานเพื่อส่งเสริมการศึกษาของลูกๆนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม เช่นโรงเรียนธรรมศึกษาแห่งนี้ กิจกรรมหนึ่งที่เราในฐานะกองทุนเนี่ยลงมาทำวันนี้ก็คือส่งเสริมการอ่านทำไมต้องส่งเสริมการอ่าน ก็เพราะว่าการอ่านคือคุณสมบัติที่ดีที่สุด ในการที่จะสร้างมุสลิมนะครับ ผู้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่าวที่ซอเลห์ของอัลลอฮฺ นะจะเห็นว่าแม้กระทั่งคนที่เป็นนบีซึ่งไม่เคยเรียนหนังสือก็ยังถูกบัญชาให้อ่าน ก่อนที่จะทำงานใดๆดังนั้นนักเรียนของเราซึ่งเป็นนักเรียนอยู่แล้ว นะ เราก็ต้องรักการอ่านให้มาก ไม่มีการอ่านก็คงจะไม่มีความรู้เนี่ย นะครับไม่มีการอ่านย่อมปราศจากความรู้ แต่ใช้การฟังอย่างเดียว ก็มีความรู้เพียงแค่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราฟังด้วยอ่านด้วย เราอ่านไปด้วย และในระหว่างการอ่านก็ขบคิดพิจารณาต่างๆอ่านอย่างกว้างขวาง อย่าอ่านเฉพาะตำราเรียนที่เราอ่านเพื่อจะสอบ อย่างนั้นมันไม่ได้เพิ่มพูนความรู้จริงจัง การอ่านที่จะนำความรู้มาให้เนี่ยต้องเป็นการอ่านที่เกิดจากความใฝ่รู้ ไม่ใช่อ่านเพื่อจะสอบผ่านเท่านั้น อ่านเพื่อจะสอบผ่านเนี่ยพอสอบเสร็จก็ลืมหมดเลย บาบอว่าเคยเป็นอย่างนั้น นะพอเราที่เป็นนักศึกษามาก่อนลูกเนี่ยเรามีประสบการณ์เช่นนี้ว่าพอสอบเสร็จ ก็ทิ้งหนังสือ แล้วก็ลืมความรู้ต่างๆที่เรียนมา แทบหมดสิ้น จบชั้นสูงสุดของโรงเรียนแล้วแต่ดูเหมือนว่าไม่มีความรู้อะไรเลย แต่ถ้าเราอ่านเนี่ย ระหว่างที่เราเรียนเนี่ยเราอ่านหนังสือ นะเพื่อเพิ่มพูนความรู้และก็มีเนียตว่า เราอ่านเพื่อที่เราจะทำตัวเป็นบ่าวที่ซอเลห์ของอัลลอฮ์ได้ เราต้องการเป็นบ่าวที่ซอเลห์ของอัลลอฮ์ ไม่ใช่บ่าวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกินนอนขับถ่ายสืบพันธุ์อย่างเดียว แต่เราต้องการเป็นบ่าวที่สร้างประโยชน์ ในสังคมได้ สร้างประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ได้ เราต้องใช้การอ่านนะลูก ต้องใช้การอ่าน เพราะว่าการอ่านจะนำไปสู่ความรู้ และความรู้นี่เองที่ทำให้เราเป็นคนที่มีอีหม่าน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่อีหม่านแบบเปลือกนอก ที่ไม่ช่วยให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งดีๆขึ้นได้ ในสังคมทุกวันนี้เนี่ย เราต้องการ วัยรุ่น หรือเด็กๆที่กำลังเติบโตอย่างพวกลูกๆเนี่ย ที่จะไปเป็นกำลังในอนาคตของอุมมะห์อิสลาม แต่ถ้าลูกๆในวัยนี้ของเราเนี่ย เป็นคนไม่มีความรู้เอาแต่มีเอาแต่สนุกสนานเฮฮา และก็ไม่หาความรู้จริงๆจังๆเนี่ย เราก็จะกลายเป็นอุมมะห์ที่อ่อนแอ และกลายเป็นเหยื่อของสังคมโลก ซึ่ง จะเชิดชูเฉพาะคนมีอำนาจและคนที่มีอิทธิพลคนมีเงินเท่านั้น เขาไม่ได้เชิดชูว่าเราเป็นมุสลิมแต่ความเป็นมุสลิมจะกลายเป็นสิ่งที่พวกเขา จ้องทำลายมาก ถ้าเรารู้ว่าเราถูกจ้องทำลาย เราต้องทำตัวเองให้แข็งแกร่งและมีความรู้เราจึงจะสามารถต่อสู้ และเอาชนะได้ ไม่เช่นนั้น เราก็เป็นเหยื่อ เราก็กลายเป็นฟิตนะห์หนึ่ง ครับที่ ไม่ได้ช่วยให้ศาสนาของเราเองเนี่ยมีความเข้มแข็ง และก็สามารถเป็นที่พึ่งของใครได้ แต่จะกลายเป็นเป้าหมายของการทำลาย นะครับโดยที่ เราเป็นมุสลิมแต่เราไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย หรือแม้จะช่วยอยากจะช่วยแต่การไม่รู้ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความคิดอ่านตกขอบสุดขั้ว กลายเป็นคนคิดหัวรุนแรงซึ่งทำลายศาสนามากกว่าที่จะจรรโลงศาสนาด้วย อ่ะวันนี้ก็คงจะให้ข้อคิดกับลูกๆไว้นะครับเพียงแค่นี้ขอให้ทุกคนขยันอ่าน นะขยันอ่าน ขยันเรียน แล้วก็ขยันหาความรู้จากนั้นก็ขยันทำอามัลที่ซอเลห์ นะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นบ่าวที่ซอเลห์ของอัลลอฮ์ต่อไป อินชาอัลลอฮ์ตะอาลา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام.